สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสองดาราที่อยู่เคียงข้างม้า อรนภาไม่คิดทิ้งก่อนเผยปมในใจชีวิตหลังตกอับไร้แม้คนจ้างงานม้า อรนภากฤษฎีออกมาเปิดใจที่แรกหลังสูญเสียคุณแม่ประมวลวัย 98 ปีไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยโรคมะเร็งปอดพร้อมเผยถึงบุคคลในวงการ2รายที่ทำให้รู้สึกซาบซึ้งใจจนมีน้ำตากลางงานศพของคุณแม่ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์โดยเจ้าตัวกล่าวว่าสิ่งที่ไม่คาดฝันทั้งหลายกับการที่ในชีวิตอยู่ในวงการรู้จักคนมาหมดทุกคนแต่ไม่เคยคิดว่าทุกคนยังรักและระลึกถึงพี่อยู่เสมอวันนี้เราได้เห็นอย่างชัดเจนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เราคงความดีมีใจที่บริสุทธิ์กับทุกคนมาตลอดเวลาทุกคนกลับมาหาเราหมดโดยที่เรานึกไม่ถึงเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรแห่งความปลาบปลื้มใจคนที่เคยมีความค้างคาใจไม่ว่าจะตอนทำงานช่วงวิกฤตในชีวิตที่ต้องหลุดออกมาจากวงการทุกคนก็มาให้กำลังใจดิฉันเจ้าตัวพูดเสียงสั่นว่ามันเป็นอะไรที่มีความรู้สึกโคตรแห่งความซาบซึ้งทุกครั้งที่คนพวกนี้มามันอดไม่ได้ที่จะปิติน้ำตาแห่งความปิติจะหลั่งไหลออกมาตลอดมันพิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งชีวิตมันตอบแทนให้เห็นถึงความรักเราพูดทีไรเรารู้สึกว่าเราดีใจที่สุดโดยจังหวะนี้เจ้าตัวพูดเสียงสั่นพร้อมน้ำตาคลอไม่รู้ว่าจะยังไงขอบคุณมากจริงๆถามว่ามีแขกท่านหนึ่งพี่ม้าชื่นใจแน่นอนเรารู้สึกได้ว่าพี่ม้าชื่นใจปีติเราเห็นแววตาพี่ม้ากับแขกท่านหนึ่งคือคุณนิดอรพันธ์มาที่งานพี่ม้าเหมือนไม่คิดว่าจะมาม้า อรนภากล่าวว่าบอกตามตรงเลยนะตั้งแต่ออกจากวงการนี้มาพี่ขอบคุณทุกอย่างที่ให้โอกาสคนที่ให้โอกาสมาตลอดพี่วิกฤตที่ออกไปรู้สึกว่าคงจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทุกคนคงค่อยๆลืมเลือนดิฉันไปดิฉันไม่ได้หวังอะไรว่าจะต้องมาเจอกันมาร่วมงานกันอีกหรือมาร่วมทุกข์ร่วมสุขหรืออบอุ้มเราต่อไปดิฉันไม่นึกแล้วนะดิฉันปล่อยวางไปเลยไม่นึกถึงแต่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะระลึกและรักเราอยู่เสมอสิ่งนี้เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจมองผิดไปดิฉันไม่ใช่ไม่รักหรือไม่รู้จักบุญคุณนะบุญคุณนี้นึกถึงเสมอต่อให้ใกล้ตายก็ยังนึกถึงบุญคุณกับทุกคนที่หยิบยื่นโอกาสให้ไม่เคยลืมเลือนแต่ด้วยเหตุการณ์กับจังหวะชีวิตที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแยกย้ายกันไปก็ได้แค่ระลึกไม่นึกว่าจะได้กลับมาเจอช่วงวิกฤตก็มีอีกคนที่เราไม่นึกเลยคิดว่าเขาคงไม่ชอบดิฉันไปแล้วด้วยซ้ำไม่นึกว่าเขาจะมาคือพี่ไก่วรายุทธณตอนนั้นดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันได้หลุดออกมาจากรายการทุกรายการที่ดิฉันทำอยู่ทั้งหมดก็คิดว่าทุกคนคงไม่ได้ชอบฉันแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองก็ให้มันจบไม่เป็นไร ขอบคุณที่เราเคยอยู่ร่วมกันให้โอกาสเรามา ก็คิดว่าคงไม่มีอีกแล้ว ถามว่าได้คุยอะไรกับคุณนิดบ้างม้ากล่าวว่าก็มีการพูดคุยบอกว่าพี่จำไว้นะ เรายังรักกันอยู่เสมอ ยังไงก็ไม่ทอดทิ้งกันอยู่แล้ว ถามว่าชื่นใจไหมม้ากล่าวว่าดิฉันน้ำตาไหลตลอดเวลาเลย ถามว่าแล้วตอนพี่ไก่ล่ะม้ากล่าวว่าอันนั้นโฮเลย เพราะไม่นึกว่าแกจะมา พี่ไก่พูดว่ายังไงฉันก็เป็นเพื่อนเธอ ฉันไม่มาไม่ได้ พี่ไก่มาวันเผาแม่ด้วย ไม่เคยนึกนะ เพราะเราคิดว่ามันคงจบไปหมดแล้ว นึกออกไหม ขอบคุณที่สุดเลย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ตั้งแต่อยู่เขาก็ให้โอกาส มันอยู่ในใจเรามาตลอดเวลา แม้เราไม่อยู่เขาก็ยังระลึกถึง ไม่รู้จะพูดยังไงซาบซึ้งใจมากที่สุดแล้วนะ ที่เราทำไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครลืมเรา แม้เราไม่อยู่แล้วก็ไม่มีใครลืมเรา
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ